จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้อุ๋ยก็จะพามาทำไก่ต้มน้ำปลาค่ะ พร้อมน้ำจิ้มรสแซ่บค่ะ เรามาดูส่วนประกอบค่ะ เราจะแยกเป็น2ส่วนนะ ส่วนแรกค่ะ ก็จะเป็นรากผักชี ขมิ้น กระเทียม 3 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ในไก่ต้มค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะก็จะมีพริกแดงค่ะ กระเทียม รากผักชี และพริกขี้หนูสวน พริกแดงจะให้สีสันที่สวยงาม กระเทียมไทยจะให้ความหอมค่ะ ใส่เพียงเล็กน้อยก็หอมแล้วนะ รากผักชี อุ๋ยแนะนำนะ ส่วนของรากผักชี ถ้าเราใช้ต้มให้ใช้รากผักชีแก่ค่ะ ให้เอารากผักชีที่เขาแก่ๆต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเวลาเราใส่ลงไปในเครื่องหอมแล้ว จะทำให้เมนูของเราหอมค่ะ น้ำแกงก็หอมนะ ส่วนถ้าเราจะนำมาตำน้ำจิ้มให้ใช้เป็นรากอ่อนค่ะ ให้เป็นรากผักชีต้นเล็กนะ ต้นอ่อน แต่ถามว่าถ้ามันหาไม่ได้จริงๆมันก็สามารถใช้ด้วยกันได้ แต่ถ้าเกิดเราสามารถหาได้ก็แยกแบบนี้ค่ะ เพราะถ้าเกิดเราใช้รากผักชีแก่มาตำมันจะทำให้กลิ่นของรากผักชีโดดเกินไปค่ะ ให้ใช้เป็นรากผักชีต้นเล็กหรือต้นอ่อนนะ พริกขี้หนูสวนค่ะ เป็นสิ่งสำคัญในการใส่น้ำจิ้มค่ะ พริกขี้หนูสวนจะให้ความหอมและความร้อนแรงนะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดให้อร่อยและแซ่บค่ะ ก่อนอื่นค่ะ ให้นำรากผักชีต้นใหญ่ ขมิ้น และกระเทียมไปทุบให้แตกค่ะ ไก่หนึ่งตัว เราจะล้างไก่ของเราให้สะอาด ถ้าเกิดไก่ของเราไม่สะอาดนะ ก็จะมีกลิ่นค่ะ และจะทำให้เวลาเราใส่เครื่องหอมจะทำให้ไก่ของเราไม่หอมนะ หลังจากที่ซื้อมาแล้วนะ บางที่นะ ก็อาจจะยังไม่ได้ตัดเล็บมาให้ค่ะ แล้วก็ยังทำไม่สะอาดนะ นี่อุ๋ยก็ถอนขนและตรวจดูเรียบร้อยแล้วค่ะ อุ๋ยทำเรียบร้อยแล้วนะ ตัดเล็บ เอาส่วนที่ไม่สวยออก แล้วก็ดึงขนออกให้หมดเลยค่ะ หลังจากเราได้แบบนี้มาแล้วนะ ให้ใส่เกลือค่ะ ให้นำเกลือทาที่ตัวไก่เลยนะ ถูลงไปเลยค่ะ การถูเกลือลงไปนะ จะทำให้หนังไก่ค่ะ สะอาดไม่มีมันนะ ไอ้ส่วนมันของไก่เนี่ยแหละค่ะ ที่มันมีกลิ่นสาบนะ เวลาเราต้มแล้วอ่ะ จะทำให้เวลาเราใส่เครื่องหอมลงไปแล้ว มันไม่ได้โชว์ความหอมนะ ปริมาณเกลือนะ ก็ถูจนกว่าเรารู้สึกว่าเขาทั่วนะ ในท้องไก่ค่ะ ใส่เกลือลงไป แล้วก็ถูเลยค่ะ ถูให้ทั่วเลยนะ ไก่ที่อุ๋ยใช้วันนี้นะ ประมาณสัก2โล2ขีดมั้ง โลละ44บาท มัน100กับ5บาทอะ100กับ5บาท ก็ประมาณสัก2โลหน่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราถูจนทั่วหมดแล้วนะ อุ๋ยอยากจะให้เพื่อนทุกคนนะ พักไก่เอาไว้ก่อนสักประมาณ5นาทีนะ นี่ค่ะ หลังจากพักมันได้5นาทีแล้วนะ เรามาใส่น้ำส้มเลยค่ะ เรายังไม่ล้างนะ เกลือยังอยู่นะ ใส่น้ำส้มไปเลยค่ะ ในท้องใส่ให้ทั่วเลยนะ เมื่อเราใส่น้ำต้มสายชูลงไปแล้ว เวลาเราถูเราจะสัมผัสได้เลยค่ะว่า ไก่ของเราจะหนืดขึ้นนะ ไม่ลื่นแล้วนะ แสดงว่าคราบเนี่ยเริ่มออกหมดแล้วค่ะ ถ้าเราถูแล้วรู้สึกไม่หนืดนะ แสดงว่า ยังไม่สะอาดนะ สะอาดแล้วนะ เราก็เทน้ำส้มสายชูทิ้งแล้วล้างน้ำสะอาดเลยค่ะ นี่เลย เราก็เททิ้ง นี่ค่ะ เราก็จะได้ไก่ที่สะอาดแล้วนะ หนึ่งเคล็ดลับของอุ๋ย นี่เลยค่ะ ใบเตย ใบเตยค่ะ ให้นำใบเตยล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วเราก็พับค่ะ ยัดลงไปในท้องเลยค่ะ แบบนี้นะ แล้วเราก็กดขาค่ะ ใส่ลงท้องเลยค่ะ หลังจากที่เราหักขาไก่ใส่ลงไปแล้วนะ ที่ท้องแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ไก่แบบนี้แล้วนะ นี่เลย ตั้งน้ำให้เดือดเลยค่ะ แล้วเราก็เอารากผักชีนะ ไปทุบค่ะ ขมิ้นค่ะ แล้วก็กระเทียมนะ ทุบเลยค่ะ แล้วใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ รู้สึกว่าไม่ท่วมนะ เราเติมน้ำเลยค่ะ เติมน้ำลงไปเลย ให้ท่วมเลยนะ แล้วเรารอให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะ ให้เพื่อนช้อนส่วนของไขมันหรือฟองนะ มันๆตรงนี้ออกเลยค่ะ หลังจากที่เราช้อนออกหมดแล้ว เราก็มาใส่นี่เลยค่ะ รากผักชี กระเทียม ขมิ้นค่ะ ใส่ไปเลย แล้วเรามาปรุงรสค่ะ เกลือค่ะ เดี๋ยวใส่เกลือลงไปเลยนะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาค่ะ โอ้ยใส่น้ำปลาลงไปเลยนะ 2กระบวยค่ะ กระบวยนี้นะที่อุ๋ยใส่ก็ประมาณ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวขอดูก่อน ประมาณ5ช้อนนะ 5ช้อนโต๊ะค่ะ อุ๋ยจะใส่ไป2กระบวยค่ะ แล้วก็ซอสฝาเขียวค่ะ 1กระบวย เดี๋ยวเราใส่ไปก่อนนะ ให้เราปรุงนะให้ออกเค็มเหมือนว่าเวลาเราอะซด น้ำซุปต่างๆแล้วรู้สึกว่าเอ้ยน้ำซุปนี้เค็มเกินไปประมาณนี้นะแบบนี้เลยให้เค็มแบบนี้เลยนะ แล้วอุ๋ยก็จะมาใส่นะส่วนของซีอิ๊วดำค่ะซีอิ๊วดำเลยนะอุ๋ยจะใส่ลงไปประมาณ1ช้อนค่ะ แล้วเรามาตัดรสให้กลมกล่อมค่ะด้วยน้ำตาลมะพร้าวนะใครใส่น้ำตาลปี๊บลดปริมาณลงแล้วค่อยๆชิมค่ะใครใส่น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลมะพร้าวจะให้ความหวานที่น้อยกว่าน้ำตาลปี๊บนะใส่ลงไปเลยค่ะอุ๋ยจะใส่ลงไปเลยนะ ประมาณเลยค่ะ2ช้อนนะ ใส่ลงไปเพื่อตัดรสเค็มไม่ให้เค็มโดดนะ ให้ออกเค็มๆหวานๆค่ะตอนนี้นะอุ๋ยมีความรู้สึกว่า เขายังเค็มโดดอย่างเดียวนะยังไม่มีรสชาติอมหวานนะค่ะอุ๋ยจะเพิ่มอีกสัก1ช้อนค่ะ อุ๋ยจะใส่ทั้งหมด3ช้อนนะเพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเขาจะให้ความหวานที่น้อยกว่าน้ำตาลปี๊บนะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำตาลมะพร้าวของอุ๋ยละลายก่อนค่ะน้ำที่อุ๋ยใช้วันนี้อุ๋ยคิดว่าประมาณสัก3 ลิตรได้นะ อุ๋ยจะใช้ไฟแรงอยู่นะคะตอนนี้ ซึ่งอุ๋ยก็จะต้มมาได้สักประมาณ10 นาทีเนาะรวมจากการปรุงแล้วเนี่ยประมาณ10 นาทีค่ะ นี่ค่ะเมื่อเราชิมได้รสชาติที่กลมกล่อมแล้วนะ นี่ค่ะสังเกตดูนะเขาจะมีฟองแบบนี้นะอุ๋ยจะช้อนออกก่อนแป๊บนึงค่ะนี่นะออกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะหรี่มาเป็นไฟปานกลางนะปานกลางมาทางอ่อนค่ะ แล้วอุ๋ยจะปิดฝาค่ะต้ม45 นาทีค่ะ แล้วมาตำซีฟู้ดกันค่ะรากผักชีค่ะอุ๋ยจะตำรากผักชีก่อนเลยนะ แล้วเราก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ แล้วพริกแดงจินดาค่ะอุ๋ยจะนำไปหั่นนะจะได้ตำง่ายค่ะ เราเติมเกลือไปสัก1ช้อนชาก่อนนะเพื่อไม่ให้พริกกระเด็นนะ ส่วนหนึ่งเราใส่ลงไปแล้วนะคะ1ช้อน หลังจากที่เราตำแล้วนะ ต้องตำให้ละเอียดเลยนะแบบนี้ค่ะเราใส่ส่วนของพริกขี้หนูลงไปตำเลยค่ะ ส่วนของพริกขี้หนูนะอุ๋ยจะตำแบบพอแค่หยาบๆค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราตำได้แบบนี้แล้วนะ ส่วนของพริกขี้หนูอุ๋ยจะตำหยาบๆนะพริกขี้หนูค่ะ เสร็จแล้วค่ะเรามาบีบมะนาวไปเลยค่ะ หลังจากที่เราบีบมะนาวนะอุ๋ยจะแช่น้ำมะนาวไว้สักประมาณ2 นาทีก่อนนะทำให้พริกค่ะที่เราปรุง ไม่ดำนะ หลังจากที่อุ๋ยพักไว้ได้2 นาทีแล้วนะเราก็มาใส่ส่วนของน้ำตาลปี๊บลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนเลยนะ เมื่อเราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้วอะทีนี้รสก็จะออกเปรี้ยวแล้วก็อมหวานนะ อุ๋ยจะใช้วิธีการปรุงแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วเราจะใส่ส่วนของน้ำปลาสุดท้ายนะทำไมอุ๋ยถึงให้ใส่ลงไปสุดท้ายนะ เพราะว่า รสชาติของเราจะได้ไม่โดดเกินไปนะ บางครั้งค่ะมะนาวหมดแล้ว แย่แล้วสิทีนี้รสชาติขาดอะไรนะ มันเค็มเกินไป ทีนี้เราจะแก้ไม่ได้เลยนะ ให้เราปรุงแบบนี้ค่ะอุ๋ยว่าเขายังจะขาด หวานเป็นเล็กน้อยเดี๋ยวใส่หวานไปอีกหน่อยนึงค่ะ ก็ให้ออกเปรี้ยวอมหวานค่ะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วเราค่อยมาใส่น้ำปลาสุดท้ายค่ะ เราอย่าลืมนะว่าเราใส่เกลือลงไปแล้ว1ช้อนค่ะ เดี๋ยวอูจะใส่เกลือลงไปอีกสัก1ช้อนชานะ การใส่เกลือลงไปค่ะ มันทำให้น้ำจิ้มของเราไม่ใสนะคะ มีความเค็มแต่ไม่ใสค่ะ เราคนเลย เรามาใส่น้ำปลาค่ะ เพื่อเพิ่มความหอมนะ มาชิมรสเอานะนี่ค่ะ ค่อยๆใส่นะ ไม่อย่างนั้นน้ำมันจะแก้ไม่ได้ค่ะ แล้วเราก็ชิมรสเลยค่ะ นี่ค่ะว่าได้แล้วนะ ใส่น้ำปลาแค่ประมาณสักช้อนครึ่งค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแล้วค่ะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ก่อนครบเวลานะ 45 นาทีค่ะ เรามากลับด้านไก่กันค่ะ เดี๋ยวก็จะกลับด้านนะ นี่เลยค่ะ เมื่อครบค่ะ เราก็นะ ปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วอบเอาไว้แบบนี้เลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดเราจะจัดจานเสิร์ฟ เราค่อยนำขึ้นจากน้ำค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ